เจอกันอีกแล้วกระท่อมยาใจ KartomThailand นะคะเนาะ มื้อนี้กับพาสิมาอัปเดตเบิดมื้อ <laughs> อัปเดต ช่วงนี้ช่วงอัปเดตอยู่นะคะ คือกระท่อมที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ เป็นยังคือเอาขอบปฏิ เพราะว่าเราจะบังแสงแดดก่อนเพิ่นยังไม่แข็งแรงอะนะนี่ได้3 วันแล้ว นี่ดู ได้3 วันแล้วค่ะ เราก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไร จะมีที่รองพื้น รองก้นหลุมก็คือใบหญ้าแห้งที่มันทับถมกันแล้วนะคะ ที่มันเปื่อยแล้วเราจะเอาใส่ก้นหลุมหน่อยนึงแล้วเราก็จะเอาลงปลูกเลย แล้วก็บังแดดไว้ให้เขาแข็งแรงก่อน นี่ลงได้3 วันแล้วนะคะ ก็เริ่มถอดยอดแล้ว เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งเนาะเพิ่งเปิด3 วันเพิ่งเปิดนะเนี่ย สวยงาม ไปดูอีกต้นหนึ่ง ไปดูอีกต้นหนึ่ง อ้าวต้นนี้ก็ถอดยอดแล้ว เปิดดูซิ นี่ไง นี่ ไม่ใช่หนอนกัดกินแล้วเหรอนี่ ถอดยอดขึ้นแล้วพี่น้อง ตัวนี้หันยังไม่ถอดนะคะ ตอนแรกหันนี่เดถอดขึ้นมาแล้วนี่เด ต้นยอดกระทุ่มเราจะเอาออกไปเลย นี่ สวยงาม สวยงามนะคะเนาะ อัปเดตมาปันดูค่ะ หลุมนี้ก็เหมือนกัน เราก็เอารองก้นหลุมก็คือเอาหญ้าแห้งที่มันเปื่อยทับถมกันนะเอามารองก้นหลุมเหมือนกันค่ะ ก่อนจะเอาลง ก่อนจะเอาต้นกระท่อมลง โอเค ตอนนี้ก็สวยงามต่อไปก่อนให้เขาแข็งแรงให้เขาใบเขียวถอดยอดสัก2-3 ใบก่อนแล้วเราค่อยเอาออก เขาแข็งแรงแดดบ้านเรามันร้อนเนาะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ บ๊ายบาย